โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ แอดปาล์มนะครับ จาก แอดปาล์ม Retro Handheld นะครับ เอ่อ วันนี้นะครับ มีเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะครับ นั่นคือ TRIMUI BRICK เครื่องนี้นั่นเองนะครับ ตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้นั่นเลยนะครับ วันนี้นะครับเอ่อขอบคุณร้าน Keep on Gadget นะครับ ที่ส่งเครื่องนี้มาให้ได้ทดสอบกันนะครับ เอาแบบเดิมๆนะครับเอ่อเครื่องมาจากโรงงานยังไงนะครับ เราวันนี้เราจะมาดูนะครับ ตั้งแต่ Unbox ไปจนไปจนถึงเอ่อการเข้าเล่นนะครับคร่าวๆ แล้วตัวเครื่องใช้อะไรได้บ้าง สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับกับ TRIMUI BRICK นั่นเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เรามา unbox กันก่อนเลยนะครับเอ่อ box ของเขานะครับ ก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ด้านหลังก็มีเขียนว่า Retro Game Handheld นะครับบาบาใครเคยซื้อ TRIMUI มานะครับเอ่อบอกสเปคคร่าวๆบาบาแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะเปิดกล่องขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ตูมนี่ตัวเครื่องเอาแยกไว้ก่อน ในกล่องนะครับก็ประกอบด้วยคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำก่อนที่จะแกะเล่นนะครับ และทีเด็ดที่สำคัญคือนี่เลยครับ ซูมให้ดู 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 นี่ครับ นี่คือปุ่ม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ข้างหลังเครื่องที่สามารถเปลี่ยนได้ในเครื่องมีติดมาแล้วหนึ่งแบบถูกไหม อันนี้เป็นแบบที่สองและอันนี้เป็นแบบที่สามใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น เดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีว่าปุ่มเขาเป็นยังไงนะครับ และก็มีสายชาร์จนะครับ Type A to Type C เท่านั้นแล้วนะครับ ใต้กล่องก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ก็ติดกาวมาไว้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ นี่ตัวเครื่องนะครับ แอบไว้ก่อนนะครับปึ๊บนี่คือตัวเครื่องของเขานะครับสวาปมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางปุ่มเอาไว้ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับ นี่คือตัวเครื่องของเขาครับว้าเป็นไง น่ารักปะเอาอันนี้ออกไปก่อนนิดนึง ออกไปก่อนนิดนึง นี่ครับ เทียบกับขนาดฝ่ามือของผม ตัวแค่นี้เองครับ และที่สำคัญคุณมันน่ารักมาก ดูดิ เอาไฟมาใกล้ๆให้ให้ดู คือมันน่ารักมาก แล้วดูข้างหลัง ความสวยของมันอยู่ข้างหลังครับ สี อันนี้ที่ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับ มีสีสีด้วยกัน มีสีดำ สีขาว สีม่วง และสีแดงประมาณนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้เป็นเพจโลหะอลูมิเนียมเลยนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวเอาเอาเอาไฟเก็บก่อนนะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า TRIMUI and Bricks นะครับ Brick ไม่ไม่มี S นะครับ ข้างหลังเป็นลายเอ่อสวยๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่มันมี texture แบบนี้เห็นไหมครับ มีวงกลมสามวง แล้วตรงนี้เป็นกันลื่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโลหะแบบนี้เลยนะครับ เออ แล้วก็เขียน TMUI and Brick นะครับ แล้วก็มีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่คือไฮไลท์ของเขานะครับ ที่ผมบอกนะครับ นี่คือปุ่ม อันนี้ปุ่มเดิมๆติดเครื่องมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เหลี่ยมๆ ปุ่มกดก็จะแบบนี้นะครับ และข้อดีของเขาคือเขาสามารถนี่เลยครับ ดึงออกมาได้ง่าย ๆ อย่างนี้เลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ และนี่เลยครับ เป็นไง และรูปร่างหน้าตา เดี๋ยวดูค่อยดูเครื่องนะ และรูปร่างหน้าตาปุ่มก็คือเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่นะครับ ปุ่มเอ่อที่ติดเครื่องมาก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่นะครับ ก็ปุ่ม R R อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมเออ ก็ยัดเข้าไปปุ๊บแค่นี้เอง อันนี้ปุ่ม อาร์ สอง ก็ยัดเข้าไปปุ๊บแค่นี้เอง อันนี้เป็นปุ่ม L ก็ยัดเข้าไป นี่เป็นปุ่ม L ก็ยัดเข้าไป ข้อดีของการที่ทำเพจโลหะตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคุณอันนี้ออกมาเนี่ย ตรงนี้เพจโลหะตัวเนี้ย มันจะกันเพื่อไม่ให้เครื่องเป็นรอย เป็นไง คิดมาแล้วนะครับ อ่ะ ซูมออกก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เอ่อ จะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม เอ่อ ขึ้นลงซ้ายขวา D-pad นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ปุ่ม เอ่อ A B X Y ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตื้น ตื้น ตื้นนิดนึงนะ ปุ่มเขาจะตื้นๆหน่อยนะครับ แต่กด แต่กดดี นี่ กดดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเช่นเดียวกันนะครับ และปุ่มตรงนี้มีไฟ มีไฟคาปุ่มเดี๋ยวค่อยดูตอนเปิดเครื่องนะครับ และตรงนี้นะครับยังมีปุ่มเมนูของ TMUI อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเอ่อเอ่อ back นะครับ แล้วก็ปุ่มเอ่อ start ตรงนี้ enter แล้วแต่นะครับ ใครใช้ TMUI มาจะจะจะค่อนข้างชัดเจนกับปุ่มนะครับแล้วซึ่งจริงๆแล้วเราทำให้มันเป็นอะไรก็ได้แหละนะครับ และรูตรงข้างๆสองอันนี้เป็น speaker นะครับ เป็นลำโพงนะครับ ขนาด ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับสองตัวนะครับ ซึ่งเสียงดีนะครับ เสียงดี และก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่ ที เอฟ card หนึ่งช่องนะครับ มีมีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กดได้ กดได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จและมีหูฟัง สามจุดห้า นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างแบบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็มีมีปุ่มเอ่อ เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้บวกลบ นี่เห็นไหมนะครับ ด้านบนนะครับนี่คือไฟ แอล อี ดี นะครับนี่คือไฟ แอล อี ดี เลยนะครับมันจะปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์นะครับเขาจะใช้ชื่อว่า แอล อี ดี Mood เอ่อสักอย่างหนึ่งอะ Mood แอล อี ดี อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเปิดเครื่องนะครับ ส่วนด้านด้านบนก็เรียบๆไม่มีอะไรแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันของเขานะครับ คุณจะเลื่อนปิดเลื่อนลงใดๆได้หมดเดี๋ยวไปดูเอ่อเอ่อในคู่มือมีบอกอยู่แล้วนะครับตัวนี้มีสกรีนบาบาว่าเอ่อ TRIMUI and Bricks นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม power ซึ่งไฟ จะติดที่ปุ่ม power ด้วยสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับอ่ะมาซูมดอกดูนะครับ ก่อนอื่นคร่าวๆกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Linux นะครับแล้วก็ ครอบทับด้วย TRIMUI ยู ไอ อีกทีหนึ่งนะครับ จอ อัตราส่วนตัวนี้นะครับจะมีอัตราส่วนที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับแต่เป็นหน้าจอ panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ นั่นก็แปลว่าตัวนี้นะครับมี จอค่อนข้างชัดมีความละเอียดที่ค่อนข้างดีสำหรับ สามจุดสอง นิ้วและเครื่องเล่น Retro Handheld ขนาดเล็กเลยนะครับ ซี พี ยู นะครับใช้เป็นของ Allwinner นะครับเป็น เอ หนึ่งสามสาม plus นะครับเป็น Cortex เอ ห้าสิบสาม เป็น Quad Core นะครับเอ่อ Clock Speed ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ตัว จี พี ยู นะครับเอ่อใช้ตัวของเอ่อ Power วี อาร์ นะครับ จี อี แปดพันสาม นะครับ Clock Speed อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นะครับ แรมเป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล พี ดี ดี อาร์ สาม นะครับหนึ่งกิกเท่านั้นนะครับแล้วก็มีความจุในตัวเครื่องด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเอ่อมันไม่ต้อง เอ่อมีซิมเออโทษมีช่องใส่ ที เอฟ card ถึงสองอันเพราะว่ามันมีความจำในตัวเครื่องถึงแปดกิกนะครับลงระบบพอนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้นะครับจะมีความจำแปดกิกเป็น เอ็ม เอ็ม ซี นะครับอยู่ในนี้ด้วยและ ช่องเสียบ ที เอฟ card นี่ครับ จะรองรับ การ์ดได้สูงสุดหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเครื่องเกม Retro Handheld ที่เล่นได้ถึง Play หนึ่ง Dreamcast แบบนี้นะครับจะเอาหนึ่งเทราไบต์ไปเยอะแยะมากมายทำไมแต่ก็ดีไว้มีไว้เผื่อนะครับแถมยังยังจะเสียบ ยู เอส บี เป็นเอ่อ disk drive นะครับเอ่อโยนเข้าไฟล์จากคอมนู่นนี่นั่นด้วยตัวนี้ได้เลยนะครับ เออ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi นะครับ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับ แล้วก็มี Bluetooth สี่จุดสอง นะครับ แล้วก็มีลำโพง สอง ตัวนะครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์เป็นสเตอริโอนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ด้านหลังนี่นะครับ แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ต่อเนื่องนานๆถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ระบบสั่นด้วยนะครับ จะสั่นกึกกึกกึกได้นะครับ แล้วก็ มีระบบมุด แอล อี ดี ของเขานะครับ ที่เขาบอกนะครับ ทีนี้มาเปิดเครื่องกัน วิธีการเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ค้างไว้ครับ หน้าจอ TRIMUI จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ และไฟตรงกลางติด เห็นไหมครับ ไฟตรงกลางติดแล้ว drop แสงลงมาหน่อย เออ นี่ หน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งกดกด B กลับไปก็จะเป็นหน้าจอเอ่อปกติของเขานะครับ ทีนี้ไฟด้านหลังก็จะติดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะติดด้วย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ ไฟตรงขอบนี้ก็ติด ไฟด้านบนนี้ก็ติดนะครับ ไฟตรงนี้ก็ติด นะครับ และ ไฟตรงนี้ก็มีไฟด้วยได้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวเครื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากัน ผมปิดเครื่องไปก่อนนะครับ กดค้างก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะมีขึ้นว่าโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ทีนี้มาดูปุ่มกันก่อนนะครับ ปุ่มที่ผมบอกตะกี้ที่เขาแถมมาให้อะนะครับ มีมีอีกสองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ แบบแรกจะเอาจะเอาให้ดูกันเลยนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบมนมน มนมนแบบนี้นะครับ เออ เทียบกันกับ อาร์ หนึ่ง ของอันเดิมนะครับ เทียบกับ อาร์ หนึ่ง ของของอันเดิมให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบนี้ อันนี้มนเห็นไหม อันนี้เหลี่ยม อันที่แกะมาใหม่นี่คือมนนะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่งล่ะนะครับ อีกแบบหนึ่ง แป๊บนึงนะ ขอแกะก่อน อ่ะ อีกแบบหนึ่งนะครับ เทียบ เทียบปุ่ม อาร์ หนึ่ง เหมือนกันให้ดู นี่ อาร์ หนึ่ง เขาจะเป็นแบบนี้ครับ เทียบกัน ใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ผมว่าลอง ลอง ลองใส่และลองกดดูนะครับ ว่าเราชอบ feel อันไหนมากกว่ากัน เอาตามแบบฉบับมือของเราเองอะนะครับ ก็มีรูปร่างต่างกันแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเอียงๆให้หน่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะตรงๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาใส่ตัว เอ่อ ตัวมนนี่ให้ก่อนนะครับ อ่ะ ผมถอดทั้งหมดออกก่อนเลย แบบนี้นะครับ อ่าแล้วผมจะใส่ตัวมน นะครับเพื่อเพื่อลองกด feel ของผมเองดูนะว่าเป็นยังไง นี่พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดเครื่องมาเลย อาร์ สอง ปุ่มเล็กๆแบบนี้นะครับ เขาผมผมผมชอบตรงที่ว่าเขาหยิบตรงนี้มาเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าเอ่อเอาตรงๆนะครับเกมเมอร์ทุกวันนี้นะครับแม้แต่ในคอมเองเนี่ยก็จะแต่งคีย์บอร์ดนะครับแต่งเมาส์แต่งคีย์บอร์ดกันเยอะแยะแต่งเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนเสียงปุ่มนะครับนี่พอเปลี่ยนแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะสูงอันนี้จะสูงขึ้นมานิดนึงเวลาเรากดตรงเนี้ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อต้องเลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่ง เพื่อจะให้กดโดนนะครับ ซึ่งพอมันอยู่สูงเนี่ยมันจะไม่ลั่นปุ่มนี้ เขานึกออกใช่ไหมคือถ้าเราสมมติว่าเราจะกดตรงนี้ตรงนี้บ่อยเนี่ย ถ้าตรงนี้มันอยู่เสมอกัน อุ้งอุ้ง นิ้วของเราตรงนี้จะไปกดโดน อาร์ หนึ่ง แต่ทีนี้เขาทำมาให้ อาร์ หนึ่ง เนี่ยต่ำกว่า อาร์ สอง เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเลย นะครับอ่ะเปลี่ยน อีกแบบหนึ่งของเขานะครับเป็นเป็นแบบไหนมาดูกัน อุ้ย ปนกันมาหมดแล้ว อ่ะนะครับอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้นะครับเดี๋ยวแยกไปก่อนนะ <laughs> เยอะจัดแล้วตอนนี้ อ่ะนะครับ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบเหลี่ยม นะครับ เป็นแบบเหลี่ยมเลยเดี๋ยวใส่ให้ดู แอล สอง ก่อน แอล สอง แบบนี้ ไหนวะใส่ยังไงวะเนี่ย แอล สอง อ๋อถูกแล้ว ก็คือเป็นอย่างเงี้ยให้ปุ่มมันสูงๆอ่ะนะครับแล้วก็ อาร์ สอง ใส่อย่างนี้ อ๋อแล้วแต่มันไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนก็ ลองไปดูในแบบที่ตัวเอง อยากได้นะครับชอบนะ นี่ L นี่ R อ่าเนี่ยนะครับพอใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้ slope อ่าอันนี้เป็นแบบแนวเฉียงลงแนวเฉียงลงนี้ครับกดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นมุมใช่ไหมเออเราจะกดตรงไหนก็ได้หรือกดตรงกลางนี้ก็เลยก็ได้ ตรงนี้ก็โก่งดี แถมยัง slope ให้อีกยังไงก็ไม่โดนละ นะครับแล้วก็กดตรงนี้ ได้เหมือนกัน เออนะครับก็เป็นอีก ตัวเลือกหลายๆแบบนะครับแต่ผมว่าแบบเนี้ยมันไอ้นี่ไป ปุ่ม อาร์ หนึ่ง อ่ะมันกดยากเกินไปสำหรับผม เพราะฉะนั้นผมผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมชอบที่สุดคือแบบแบบมนมนครับ แบบนี้เลย อืม แบบนี้ แบบตัวมนๆนี่ ผมชอบ ผมไม่ชอบแบบที่เขาติดเครื่องมาให้นะครับ นี่ พอแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันกดแล้ว มันกดดีอ่ะ มันกดได้ มันไม่เมื่อยมือดีนะครับ มันไม่เมื่อยมือดี อ่ะ แต่รีวิวก็ใส่เดิมๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใส่เดิมๆให้ดูก่อน ใส่เดิมๆรีวิวไปแล้วกันนะครับ เสียเวลาเปลี่ยนปุ่มนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะ นะครับ ว่าเออพอเปลี่ยนปุ่ม feel ตรงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ้าว เสียบผิด อาร์ สอง ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ เออ นี่ แอล สอง นี่นะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า ไอ้ไม่ใช่ ผมจะใส่แบบนี้ให้ดูเนี่ย แบบเนี้ยกด ลั่น เนี่ย กด อาร์ สอง อ่ะ เนี่ยลั่น ลั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแบบเมื่อกี้ดีกว่านะครับ ไม่เป็นไร เอาเดิมๆให้ดูก่อนนะครับ เปิดกลับไปเปิดเครื่องใหม่นะครับ นี่มีโลโก้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เออ ปุ่มแอบไปก่อน รอบูตแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่าเมื่อบูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะไฟติดทุกอย่างเลยนะครับ เออ ทีนี้กด B กลับมานะครับ เอ่อ ตรงหน้าเมนูพวกนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ตรงหน้าเมนู อ่า พวกนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่า เอ่อ base base ก็คือเข้าไปหน้าเมื่อกี้ใช่ไหม กด B กลับออกมานะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นหน้าเกมนะครับ เกมทีนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับ ถ้าเข้าหน้าเกมเนี่ย ไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีด้วยนะ เนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นมูดของมันนะครับ เนี่ย เห็นปะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ข้างหลังก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนหมดเลย เป็นไง เออ นะครับ ก็เป็นหน้าเกมนะครับ อีกอันนึงเป็นหน้าพอร์ตนะครับ ซึ่ง เอ่อ เขาลง Stardew Valley มาด้วยนะครับ เออ เจ๋งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นดูกันว่าเข้าเล่นได้ไหม ในหน้าแอปนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น เอ่อ ฟังก์ชันคีย์ก็คือไอตัวสไลด์ ตรงนี้เป็นปุ่มสไลด์นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ อืม เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้ ไม่ หน้าจอไม่ทัชสกรีนนะ เราสามารถกดเข้าไปในนี้ได้นะครับ เขาจะมีตั้งเลยว่าจะ จะให้มัน เอ่อ ฟังก์ชันตรงเนี้ย จะให้มันเป็นอะไรดีนะครับ เปิดปิด แอล อี ดี หรือว่าอะไรยังไงไหมนะครับ ลองกด back กลับมาดู นี่นะครับ กดทีนึงมันจะเป็นปิด กดอีกทีมันจะเป็นเปิด เห็นไหมครับ ถ้าผมกดมันจะปิด แอล อี ดี เปลี่ยนได้เสมอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับความสว่างหน้าจอด้านขวา ปรับได้สามระดับ แบบนี้นะครับ เออ แล้วก็ ในหน้าแอปเหมือนเดิมก็จะมีแอป Moonlight นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองนะครับ พอดีผมเพิ่งลงคอมใหม่กันไปนะครับ แล้วก็มี Media Player สำหรับฟังเพลงนะครับ มี ยู เอส บี Storage นะครับ เพื่อเสียบกับ เอ่อ ยู เอส บี Storage เพิ่มนะครับ เพื่อเพื่อลงเกมเพิ่มนะครับ คุณไม่ต้องถอดเมมออกจากนี่แล้ว คุณแค่เอา ยู เอส บี Flash Drive ของคุณเสียบปุ๊บ คุณก็โยนเกมจาก Flash Drive เข้านี่โดยผ่านเครื่องนี้ได้เลย เท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ แล้วก็จะมี format เอส ดี card นะครับ มีเอ่อ RetroArch อยู่ในนี้นะครับ ใครจะเข้าไปปรับแต่งอะไรเข้าไปในนี้นะครับ เข้าไปเซตปุ่ม hotkey นู่นนี่นั่น เข้าจากในนี้นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นทีวีอะไรไม่รู้มันเป็นเมนูจีนอะนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้กดเข้าไปนะครับ ทีนี้อีกหน้า อีกหน้าหนึ่งก็เป็นหน้า NetPlay นะครับ ไม่ได้ตั้ง NetPlay เอาไว้นะครับ อันนี้ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม มีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้น ในหน้า Setting นะครับ ก็จะมีเป็น Display ปรับได้เยอะมากนะครับ คุณจะสามารถปรับความสว่างสูงขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ หรือ แอล อี ดี เนี่ยจะเปิดไว้เลย ถาวรเลยก็ได้ หรือจะปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณกดปุ่มนี้มันก็จะเป็นเปิดอยู่ดีเห็นไหมอ่านะครับ เอ่อ แอล อี ดี Scale นะครับ ก็คือจะเอาเป็นแบบไหนก็ลองไปปรับเล่นก็เล่นกันดูนะครับสำหรับการปรับแต่งไฟ แอล อี ดี นะครับ เออผมถ้าผมรีวิวทุกเมนูในเนี้ยนะครับ มันจะมันมันมันจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนี่ยมีปรับความสว่างหน้าจอนู่นนี่นั่นนะครับ เอ่อปรับ color นะฮะเพิ่มสีลดสีนะครับ ได้หมดเลยปรับปรับหน้าจอเยอะมากนะครับ volume นะครับ จะเอาให้ดังขนาดไหน ยี่สิบ สั่นนี่ ได้ยินเสียงสั่นไหม นี่ที่ผมบอกมีมอเตอร์สั่นนะครับ Wi-Fi นะครับ และตัวนี้สามารถปล่อย Hotspot ได้นะครับ ไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งก็ได้ ซึ่งในเมื่อมันใส่ซิมไม่ได้ หรือมันใส่ซิมได้ แล้วมันต่อ Wi-Fi เขาอยู่แล้วจะปล่อย Hotspot ทำไมนะครับอ้อผมลืมบอกไปตรงนี้ก็มีที่ชาอ่าที่ที่ที่เสียบชาร์จด้วยนะนะครับ ถ้าใครจะเสียบชาร์จตรงๆเล่นอ่ะ แบบแบบอย่างเงี้ยแล้วเล่นแล้วเล่นอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้เกะกะด้านล่างก็ได้เลือกเอานะครับ มีบลูทูธนะครับ แล้วก็มีเอ่อธีมนะครับ แล้วก็เลือกกันไปนะครับ เออก็มี Key Map นะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะครับ แล้วก็ System นะครับ System ก็ปรับภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทย นะครับ แล้วก็เอ่อ Net Play จะเปิดไหม ยู เอส บี Mode ไหมนะครับ นี่เห็นอย่างนี้ไหม ก็คือเสียบต่อคอมจะเป็น Data นะครับ หรือจะเอาเสียบจอยเล่นก็ได้ คุณมาปรับตรงนี้นะครับ เอ่อหรือจะเอาเป็น dock mode ก็คือเสียบเข้า dock นะครับ แล้วก็เอาจอยเนี่ยต่อเข้า dock เล่นได้นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ คุณจะใช้โหมดไหนก็เปลี่ยน ยู เอส บี ของคุณนะครับ ของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ Refresh ROM นะครับ ก็เป็น Date and Time บาบาทั่วไปแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้มาเข้าดูเกม เกมก็ตั้งแต่เกมเก่าๆ จนถึง Play หนึ่งเล่นได้ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เออ เล่นได้ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เขาก็จะมีแบ่งเครื่องมาให้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง อ่า อ่ะ ลองเข้าไปดูสักเกมหนึ่งให้ อ่ะ เบสบอล Neo Geo นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณ mapping ปุ่มกันนะครับว่า mapping ปุ่ม RetroArch ไว้เป็นแบบไหนนะครับ ผม mapping ปุ่มไว้แบบนี้นะครับ ถ้าแบบเนี้ย คุณอย่างนี้ก่อน ผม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 ให้คุณดูอย่างนี้ก็อย่างนี้ ถ้ากดตัวนี้นะ ไอตัวเรียกว่าปุ่มเทมูแล้วกัน <laughs> นะครับ ถ้ากดปุ่มเทมู มันจะเข้าว่าคุณจะเล่นโทษโทษโทษ ถ้ากดปุ่มเทมูตัวนี้นะนะครับ มันจะเข้าหน้าจอตัวนี้นะครับ คือคุณจะเล่นต่อ continue หรือจะ save นะครับ save ก็เลือกสล็อตได้นะครับ หรือจะโหลด หรือเข้า Advanced Menu ก็ปรับแต่ง RetroArch ซึ่งไม่ต้องเข้าไปหรอกนะครับ เดี๋ยวก็งง อ่ะ เข้าเข้าใหม่นะครับปึ๊บ มี Net Play มี Exit ออกนะครับ ซึ่งแล้วแต่คนที่ตั้งเอ่อ hotkey ไว้นะครับ ผมตั้งไว้ตัวไหนวะ นี่ ผมตั้ง hotkey ไว้คือ ดูเสียงดิดังปะล่ะ ดีก่อนนะครับ ผมตั้ง hotkey ไว้คือกดปุ่มกลางนะครับ เป็นปุ่ม hotkey นะครับ แล้วกด อาร์ หนึ่ง เป็นการเร่งความเร็วเห็นไหม กดอีกครั้งความเร็วออก กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ตลอดนะครับ ค้างไว้กดอ่า แอล สอง เป็นการ save เป็นการโหลด state กด อาร์ สอง เป็นการ save state ตัวนี้ต้องกดค้างไว้อยู่นะครับ นี่เลยที่ผมตั้งไว้ แล้วถ้าจะออกเกมเอาง่ายๆเลย กด select start พร้อมกัน หรือตัวนี้ก็ได้มันก็ออกเกมเหมือนกันนะครับ เท่านั้นเลยนะครับ ทีนี้ พี เอส พี เล่นได้ดีแค่ไหน ไม่ต้อง test เกมอื่นแล้วครับ เอา God of War นะครับอ่ะนี่ครับ เดิมๆ ไม่ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ดูว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหน นี่คือ God of War ครับ เวลาวิธีอันนี้คุณคุณกดเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้า Save State Load State ตรงนี้นะครับ ก็ผมโหลด State เลยแล้วกันนะครับ รอสักครู่ อ่ะ มาดูครับว่าเล่นได้ไหม ผมบอกเลยฮะ ลื่น อ่ะ คุณดูเอาแล้วกัน ลื่นครับ เล่นได้ เพราะฉะนั้น พี เอส พี ผมว่าน่าจะหายห่วงนะครับ น่าจะหายห่วงเลยนะครับ ออก เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเครื่องนี้นะครับ เล่นได้ถึงเครื่องไหนนะครับ เครื่องนี้นะครับ เล่นได้ตั้งแต่เกมเก่าๆ เกมตู้นะครับ จนถึง พี หนึ่ง รวมไปถึง พี เอส พี รวมไปถึง Sega Saturn และรวมไปถึง Nintendo Dreamcast นะครับ ผมจะเข้า Dreamcast ให้ดู อ่า ไม่รู้อะ เขาสักเกมนึงอะ Dreamcast ก็เล่นได้นะครับ นี่ เห็นไหม ซึ่งผมกำลัง อ่า ซึ่งในเครื่องนี้เขาไม่ได้ลง อ่า เกมอื่นๆมาให้นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่อง Dreamcast เท่าไหร่ด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะ Dreamcast นะครับ เกมอะไรไม่รู้ กดเข้ามาเล่น อ่า หน้าจอเอาสว่างสุดแล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวสิ ขอปรับหน้าจอก่อน อ่า ประมาณนี้ โอ้ ใช้ท่าไม้ตาย นี่เป็นไง แต่มานาหมดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว โอ้ ทำไงอ่ะ มั่ว อืม ฉากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เล่นได้แหละนะครับ อ่ะ ทุกเครื่อง ถ้าคุณจะออกเกมคุณกดปุ่มนี้นะครับ คิดอะไรไม่ออกกดปุ่มนี้นะครับ โอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบดีไซน์ของเครื่องนี้นะครับซึ่งมันน่ารักจริงๆนะครับผมบอกเลยคุณมองมองด้วยตาเปล่าคุณอ่ะมันน่ารักจริงๆนะครับ เนี่ย เนี่ย น่ารักปะล่ะ น่ารักมากแล้วดูข้างหลังนี่ แล้วบวกกับมันมีปุ่มมาให้เปลี่ยนอีกสามชุดอ่ะ นะครับซึ่งดีมากเลยอ่ะ นะครับก็ไปลองหาอ่าเลือกซื้อกันได้นะครับเอ่อที่ร้าน Keep on Gadget นะครับที่ส่งมาให้ได้ทดสอบวันนี้กันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เอ่อได้ให้ผมได้มีโอกาสจับเครื่องเล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็เอ่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับว่าซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยได้อะไรยังไงบ้างนะครับก็แบบว่าหวังไว้ว่าจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองตัวนี้อยู่นะครับก็มารีวิวให้โดยละเอียดแล้วนะครับ ก็ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากติดตาม กลุ่มนะครับ @palmretrohandheld ใน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ไปด้วยนะครับคอนเทนต์ผมทำคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวหมดนะครับเพราะฉะนั้น แม้แต่ร้อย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 คลิปในกลุ่มผมก็ทำคนเดียวหมดนะครับเพราะฉะนั้นลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับมีอะไรก็อยากให้ลงอะไรอยากให้รีวิวอะไรอยากให้เป็นแบบไหนอยากให้แบบอย่างไรคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับหรือทักไปบอกในกลุ่มก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ดูกันจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านแอดปาล์มไปแล้วครับสวัสดีครับ